และนอกจากนี้นะครับ Infinix Note 30 นะครับตัว 4G และตัว 5G เนี่ยจะมีโหมดเขาเรียกว่าเป็นโหมด bypass นะครับเข้าเกมนะครับเราจะปัดด้านซ้ายออกมานิดนึงเลื่อนลงมาข้างล่างนิดหน่อยนะครับจะเห็นว่ามีโหมด bypass อยู่เราก็สามารถกดโหมดนั้นได้นะครับคือโหมดนี้เนี่ยมันจะทำให้เครื่องเราเย็นลงก็จะสามารถทำให้แบตเตอรี่มาเลี้ยงเครื่องโดยที่ไม่ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมลงไปนั่นเองซึ่งถือว่าดีนะหลังๆมาเนี่ยพอมีชาร์จเร็วที่เร็วมากขึ้นเนี่ยจะไม่แนะนำให้ชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยทั้งชาร์จเร็วด้วยแล้วก็สามารถเล่นไปด้วยแล้วก็ชาร์จไปด้วยได้นะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนโฟนที่น่ารักกันทุกท่านครับ คลิปแบบนี้อยู่กับผมแบบนี้มุมกล้องแบบนี้เราก็ต้องรีวิวกันอยู่แล้วครับ ซึ่งที่อยู่กับผมนี้ Infinix Note 30 Series นะครับ ซึ่ง Series นี้ก็จะมีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ ก็จะมี Note 30 ที่เป็น 5G แล้วก็ Note 30 ที่เป็น 4G นะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะฮะก็ต้องฝากคุณผู้ชมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ เมื่อกดแล้วแปลว่าไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream m e Up Let's go อย่างที่แจ้งไปนะครับว่า Infinix Note 30 series มีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับก็คือตัวที่เป็น 4G นะครับ Note 30 ธรรมดา แล้วก็ Note 30 5G นั่นเองนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยหลักๆ ผมจะเน้นไปในด้านของเจ้าตัว Note 30 5G นะครับเพราะว่าสเปคบางอย่างเนี่ยคล้ายคลึงกันนะครับก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาแกะกล่องกันก่อนนะครับจริงๆผมทำคลิป Unbox ไว้แยกแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวจะบอกแล้วกันว่ารายละเอียดภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับในกล่องเนี่ยก็จะมีกระดาษแห่ในกล่องจะประกอบไปด้วยเคสแถมมาให้นะครับซึ่งเคสก็จะเป็น เคสแข็งนะครับแบบนี้ไม่ใช่เคสนุ่มนิ่มเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับแล้วก็เขียนว่า Sound by JBL นั่นเองนะครับนอกจากนี้ภายในกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับเป็น fast charge 45 วัตต์แถมมาให้ในกล่องเลย แล้วก็จะมีสายชาร์จนะครับผมแล้วก็เข็มจิ้มซิมอะไรต่างๆ นานาและที่สำคัญมีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ ROV แบบ Limited Edition แถมมาให้เราด้วยนะครับแถมมาให้ภายในกล่องเลย ทั้งเจ้าตัว Note 30 แล้วก็ Note 30 5G แบบนี้นะครับคือมองจากตัวกล่องเนี่ยเราก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเป็นเกมอะไรนะครับหน้าตาแบบนี้ bright แน่นอนนะครับผม ROV X Infinix นั่นไงเป็นไงล่ะ รอบนี้เขามา collab กับ ROV แล้วนะครับซึ่งถ้าพูดถึงหน้าตาตัวกล่องมาขนาดนี้ เราก็ต้องพูดถึงเรื่องของเกมกับการใช้งานกันก่อนนะครับโดยทั้ง 2 รุ่นนี้ครับจะรันมาด้วยกับ Android 13 นะครับครอบทับด้วย XOS เวอร์ชัน13 นะแต่ CPU แตกต่างกัน ผมจะขอพูดถึงเจ้าตัว 5G ก่อนละกันนะครับเจ้าตัว Infinix Note 30 5G ตัวนี้เลือกใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Dimensity 6080 5G นะครับซึ่งหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินแล้วก็ไม่คุ้นหูมาก่อนแน่นอนครับเพราะมันเป็นชิปเซตตัวใหม่นะครับมันก็เลยจะทำให้ประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยมันแรงแล้วก็เร็วกว่านะครับทั้งนี้เนี่ย Infinix เขาบอกว่าจะเล่นเกมได้ดีขึ้น 20%เป็นยังไงนะครับเกมที่ผมไปลองเล่นนะครับสำหรับเจ้าตัว Infinix Note 30 5G นะครับตัวนี้ลองเล่นด้วยกันทั้งหมด 4 เกมโดยประมาณนะครับเริ่มต้นจากเกมแรกแล้วกันอย่างเกม PUBG Mobile นะครับตัวนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะตำหนินิดหน่อยก็คือเรื่องของความละเอียดนะครับมันไม่สามารถเป็น HDR ได้ ตัวนี้ปรับได้แค่ HD เท่านั้นแล้วก็ frame rate ปรับได้สุดที่ 30 เฟรมนะครับถามว่ามีผลต่อการเล่นไหมเอาจริงคนที่ อยากจะได้ความละเอียดที่มากขึ้นนะครับอาจจะมีผลบ้างนะครับเพื่อมันเป็นข้อสังเกตเล็กน้อยแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ30 frame rate ก็ถือว่าปกติทั่วๆไปคือมือถือใน rate ราคานี้เนี่ยมันก็เล่นได้ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับถามว่าความกระตุกมีไหมแทบจะไม่มีนะครับ PUBG Mobile ปรับ 30 เฟรมแล้วก็ความละเอียดเป็น HD เนี่ยลื่นๆสบายๆไม่ได้มีปัญหาขึ้นลงขึ้นรถขึ้นไดโนเสาร์ได้หมดเลยนะครับส่วนเกมถัดมาอย่างเกม Black Desert Mobile นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นอีกเกมหนึ่งเลยที่เรียกได้ว่ากินสเปคมากๆนะครับผมก็ลองปรับสุดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นความละเอียดหรือว่า frame rate ตอนปรับสุดหมดเนี่ยก็จะเห็นอาการกระตุกตอนจังหวะที่ใช้ skill นะครับแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำอาจจะปรับความละเอียดเป็นระดับความละเอียดสูงนะครับแล้วก็ frame rate เนี่ยปรับสูงสุดแบบนี้จะดีกว่านะครับไม่จำเป็นจะต้องดันความละเอียดให้มันสูงขนาดนั้นนะครับหรือถ้าใครอยากจะเล่นแบบลื่นๆก็ปรับ 30 เฟรมก็ได้นะครับความละเอียดตามที่เขาแนะนำมาก็จะเล่นได้แบบลื่นๆนะครับเล่นเกมผจญภัยแนว MMORPG นะครับ Black Desert ก็จะสามารถเล่นได้ลื่นๆนะครับเกมถัดมาอย่างเกม Asphalt 9 อันนี้ผมแปลกใจมากเพราะว่าผมเนี่ยเล่นมือถือมาหลายรุ่นแล้วแต่รุ่นนี้เนี่ยน่าจะเป็นรุ่นแรกๆเลยมั้งที่แทบจะไม่กระตุกเลยเวลาผมเล่น multiplayer นะครับแทบจะไม่กระตุกเลยนะครับจังหวะการชนการปะทะหรือว่าการเอฟเฟกต์การพุ่งตัวนี้ลื่นมากๆนะครับผมชอบมากนะตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนกันตอนที่เล่นนะครับส่วนเกมสุดท้ายนะครับไม่พูดก็คงไม่ได้โอ้โหอยู่หน้ากล่องขนาดนี้นั่นก็คือ ROV นะครับ Arena of Valor อะไรวะชื่อเต็มจำไม่ได้ตัวนี้ปรับ frame rate ได้สูงสุด 60 เฟรมนะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่ความละเอียดเนี่ยปรับแบบคุณภาพสูงสุดเลยไม่ได้นะครับแต่ปรับเป็นคุณภาพสูงได้นะถามว่ามีผลไหมก็ไม่มีนะแทบจะไม่มีเลยเท่าที่ผมเล่นเนี่ยผมเล่นไปด้วยนะครับตอนแรกเนี่ยเล่นอย่างเดียวไม่ได้อัดหน้าจอนะครับลื่นๆสบายๆ frame rate เกาะ61 60 ประมาณนี้ต่ำสุดไม่เกิน 59 นะครับพออัดหน้าจอตอนแรกก็แอบกังวลว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าอัดหน้าจอไปเนี่ยมันจะทำให้ frame rate กระตุกหรือเปล่าเหมือนเดิมเลยครับแทบจะไม่ต่างจากตอนที่ไม่อัดเลยนะครับคือมันเล่นได้ลื่นมากจังหวะบวก fight ใหญ่ๆเนี่ยหล่นสูงสุดไม่เกิน 59 เฟรมนะครับตัวนี้ถือว่าทำได้ดีบอกได้เลยว่าใครที่อยากจะใช้งานมือถือในงบประมาณนี้เอาไปเล่นเกมแทบจะหาตัวสู้กับเจ้าตัว Infinix Note 30 5G ตัวนี้ได้ยากจริงๆนะครับชิปเซ็ตของเขาใหม่ด้วยนะครับอะไรต่างๆก็ค่อนข้างใหม่พอตัวนะครับดังนั้นการเล่นเกมเนี่ยก็จะไหลลื่นแล้วก็ปล่อยผ่านส่วนใครที่กังวลว่าอุณหภูมิความร้อนเป็นไงตอนที่ผมเล่นนะครับปกติเนี่ยก็ถือว่าอุ่นๆนะครับแทบจะไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะครับก็ไม่ได้อุ่นมากด้วยนะเผลอๆแทบจะไม่อุ่นเลยซะด้วยซ้ำนะครับการจัดการความร้อนถือว่าทำได้ดีนะครับและใครที่กังวลว่าเฮ้ยมือถือ 5G เนี่ยมันจะเล่นเกมสู้พวกมือถือเครือข่าย 4G ได้หรือเปล่าตัวนี้สู้ได้สบายๆนะครับใน rate ราคาเดียวกันเอาอยู่แน่นอนนะครับส่วนเรื่องถัดมานะครับที่ผมรู้สึกว่าผมชอบอีกเรื่องหนึ่งนะครับมากๆก็เป็นเรื่องของแบตเตอรี่เพราะตัวนี้นะครับให้ความจุมา 5,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วในกล่อง 45 วัตต์หลายๆคนอาจจะมองว่ามันจะสู้พวก 60 วัตต์ได้หรือเปล่าอย่าลืมนะครับว่ามือถือใน rate ราคาไม่เกิน 8,000 บาทนะครับได้ขนาดนี้ผมบอกได้เลยว่าเร็วมากๆและทาง Infinix เองเขาก็บอกว่าถ้าชาร์จมือถือนะครับภายใน 5 นาทีจะสามารถเล่นเกม Mobile Legends เนี่ยได้ยาวถึง 1.75 ชั่วโมงก็ถือว่านานมากๆนะครับแต่ถ้าเป็นเกมอื่นอาจจะไม่ถึงประมาณนั้นนะครับและนอกจากนี้นะครับ Infinix Note 30 นะครับทั้งตัว 4G และตัว 5G เนี่ยจะมีโหมดเขาเรียกว่าเป็นโหมด bypass นะครับโหมด bypass คือโหมดอะไรคือโหมดที่เราสามารถชาร์จไปด้วย แล้วก็เล่นไปด้วยได้ อันนี้ดีมากเลยนะ แต่หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันจะทำให้เครื่องร้อนหรือเปล่า ผมพิสูจน์แล้วครับ คือตัวนี้เนี่ยมันแทบจะไม่ร้อนเลย ตอนเข้าเกมนะครับ สมมุติเราเสียบสายชาร์จเข้าไป เข้าเกมนะครับ เราจะปัดด้านซ้ายออกมานิดนึง เลื่อนลงมาข้างล่างนิดหน่อยนะครับ จะเห็นว่ามีโหมดบายพาสอยู่ เราก็สามารถกดโหมดนั้นได้นะครับ คือโหมดนี้เนี่ยมันจะทำให้เครื่องเราเย็นลง ก็จะสามารถทำให้แบตเตอรี่มาเลี้ยงเครื่องโดยที่ไม่ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมลงไปนั่นเอง ซึ่งถือว่าดีนะ หลังๆมาเนี่ยพอมีชาร์จเร็วที่เร็วมากขึ้นเนี่ยจะไม่แนะนำให้ชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยทั้งชาร์จเร็วด้วย แล้วก็สามารถเล่นไปด้วย แล้วก็ชาร์จไปด้วยได้นะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์เนี่ยน้ำหนักมันจะสักเท่าไหร่นะครับ ในฝั่งของตัว 5G นะครับตัวนี้น้ำหนักให้มาที่ 204.7 กรัม ถือว่าเบามากนะครับ ส่วนตัว 4G เนี่ยตัวนี้ให้น้ำหนักมาที่ 219 กรัมนะครับก็ถือว่าหนักต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเรื่องของหน้าจอนะครับตัวนี้เนี่ยทั้งคู่เลยนะครับ 6.78 นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full HD Plus ผนังหน้าจอเป็น IPS LCD ครับค่า refresh rate เป็น 120 Hz แถมยังรองรับ DCI P3 อีกด้วย ถามว่าความไหลลื่นเป็นยังไง คือด้วยความที่มันเป็น IPS อะเนาะเราก็อาจจะเทียบกับพวก AMOLED โหดๆไม่ได้นะครับ แต่ประสิทธิภาพของ IPS ของเขาก็ถือว่าใช้งานได้ และสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็จะเป็นเรื่องของสีสันต่างๆนะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยการดูสื่อมัลติมีเดียต่างๆนะครับ ดู YouTube หรือว่าดูอะไรต่างๆเนี่ยสีสันดีมาก ด้วยความที่เขารองรับ DCI P3 นะครับ สีสันสวยสดใสนะครับ ดู Netflix ก็ดูได้เต็มความละเอียดที่ L1 เป็น Full HD นั่นเองนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ใครที่เป็นสายลำโพง หลายๆคนอาจจะพอเดาได้ นอกจากว่าผมเนี่ยบอกไปแล้วตอนแรกนะครับว่าเคสที่เขาแถมมาเนี่ยประทับโลโก้ JBL นั่นเอง เพราะทั้งคู่อะไรทั้งคู่นะครับผมทั้งตัว 4G และ 5G เนี่ยให้ลำโพงคู่แบบสเตอริโอแล้วก็จูน by JBL นะครับประสิทธิภาพเสียงดีมากไม่เชื่อไปลองฟังดูนะครับ
So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite the tattoo on your shoulder.
금방 갈게요. 네. 언니, 염소 삼촌인데? 아이고, 순놈 하나 합사한다 가시더만 드디어 사단이 났네. 어딜 들이받았다노?
ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งเสียงเนี่ยส่วนตัวผมชอบนะ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีการแยกลำโพงซ้ายขวาได้ค่อนข้างดีนะครับ ตามสไตล์มือถือราคาแบบ 8,000 up แต่ตัวนี้ย้ำนะครับว่าทั้งคู่ราคาไม่เกิน 8,000 บาททำได้ขนาดนี้ถือว่า very good มากๆนะครับสำหรับสายสื่อสายคอนเทนต์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ เล่นเกมเองก็ได้อรรถรสด้วยนะ อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นลำโพงคู่นะ แล้วก็ JBL เนี่ยน่าจะอยู่คู่คนไทยมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของเสียงหนักเสียงเบสเสียงกระแทกอะไรประมาณนั้นนะครับ มาต่อกันที่ในเรื่องของกล้องนะครับผมขอเริ่มจากตัว 5G ก่อนนะครับ กล้องเนี่ยตัว 5G ตัวนี้นะครับให้กล้องหลังจริงๆทั้งคู่ก็ให้กล้องหลังมา 3 ตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว main หลักต่างกันนะครับเจ้าตัว Note 30 5G ตัวนี้ให้ตัว main หลักมา 108 ล้านพิกเซลครับบวกมาด้วยกับเลนส์ Depth Sensor 2 ล้านพิกเซลแล้วก็ AI Camera อีก 1 เลนส์นะครับถามว่าประสิทธิภาพเป็นยังไง ตัวนี้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 2K 30 frame rate เลยนะครับแต่ว่าถ้าจะให้แนะนำให้ใช้จริงๆนะผมรู้สึกว่า 2K มันละเอียดเกินนะครับผมแนะนำเป็น 1080p 60 เฟรมก็เพียงพอแล้วนะครับผมในเรื่องของวิดีโอนะ
สอบการถ่ายวิดีโอนะครับของ Infinix Note 30 นะครับ 5G กับตัว 4G นะ ตอนนี้มีเสียงรบกวนเยอะนะครับว่าผมอยู่ข้างถนนนะครับ เดี๋ยวลองเดินมาดูนะครับ ดูความสั่นนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ่ายได้ 2K นะ แต่ว่าอันนี้ถ่าย 2K นะครับ 2K นะครับ ดูว่ามันกระตุกหรือเปล่า ลองเดินตามมาดูนะครับ ท้องฟ้าก็อาจจะไม่ได้แจ่ม ดูนะครับว่าขอบย้วยหรือเปล่า ความละเอียดที่ 1080p 30 เฟรมอ่ะ 60 เฟรมนะครับ จริงๆ ถ่ายได้ 2K 30 เฟรมนะ แต่ว่าเราถ่ายเป็น Full HD 1080p ดีกว่านะครับ ลองดูว่าเป็นยังไง คุณภาพอาจจะดีขึ้นนะครับ เพราะมันเป็น 60 เฟรมนะ location วันนี้อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ ไม่คุ้น แต่จริงๆก็มีนะครับ ในคลิปเราอยู่ตรงนี้บ่อยมาก กล้องหน้านะครับของ Infinix Note 30 5G นะครับ ตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอทั้งกล้องหน้ากล้องหลังได้เป็น 2K 30 เฟรมนะครับผมลองเดินคลำๆดูนะครับ แล้วก็จะมีเสียงรบกวนนะครับเพราะอยู่ข้างๆนะครับ ก็จะลองเดินดูนะครับ แสงเนี่ยเป็นยังไง ผมรู้สึกว่ามันสว่างเกินนะครับผม
ส่วนภาพนิ่งนะครับโหมดต่างๆ ยังคงความเป็น Infinix อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพที่มี AI เข้ามาช่วย ไม่ว่าจะเป็น boost สี boost แสงต่างๆนะครับอย่างเช่นภาพ 108 ล้านพิกเซลที่ผมไปถ่ายมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าภาพเนี่ยมีสเกลที่ใหญ่รายละเอียดมันเยอะนะครับทำให้บางจุดเนี่ยอาจจะไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะครับแต่ต้องยอมรับได้เพราะว่ารายละเอียดต่างๆมันเยอะนะครับมือถือราคาแพงกว่านี้ยังไม่สามารถทำได้เลยนะครับเรื่องของ AI เข้ามาช่วยจุดนี้สำคัญสำหรับใครที่อยากจะได้สีที่มันตรงขึ้นอะไรแบบนี้เนี่ยต้องปิดให้ AI เนี่ยไม่ทำงานนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเปิด AI ให้มาช่วยเนี่ยมันอาจจะมีการ boost สีอย่างเช่นสีท้องฟ้าอาจจะเพิ่มสีฟ้าขึ้นมาเพิ่มเงาก้อนเมฆเข้าไปอะไรแบบนี้นะครับส่วนการถ่ายภาพคนนะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าหน้าผมเนี่ยก็จะเพิ่มเงาเข้ามานิดนึงเพิ่มความ beauty นะครับสีเนี่ยก็จะออกโทนแบบแนวฟ้าๆนะครับออกแนวจืดๆนิดนึงแล้วก็ดันความสว่างขึ้นมาถ้าใช้ AI ช่วยนะครับส่วนโหมด Portrait นะครับตัวนี้เนี่ยมี Lens Depth Sensor การตัดขอบอะไรต่างๆนะครับอย่างเส้นผมเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถามว่ามีหลุดบ้างไหมก็มีหลุดบ้างนะครับในจุดที่เราอาจจะไม่ได้สังเกตขนาดนั้นแต่ส่วนตัวผมโอเคนะส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับโหมด Beauty เนี่ยเขาก็ยังคงแถมมาแต่ว่าส่วนตัวผมยังไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าทำได้ดีสามารถปรับตาปรับคางปรับ V shape ปรับหน้าเนียนได้เหมือนเดิมนะครับส่วนเรื่องของกล้องหน้าก็เหมือนกันนะครับกล้องหน้าตัวนี้ให้ความละเอียดมา 16 ล้านพิกเซลนะครับผมก็สามารถถ่ายวิดีโอได้ 2K 30 เฟรมเหมือนกันสามารถถ่ายโหมด Portrait นะครับหรือว่าโหมดบุคคลถ่ายโหมด Beauty แล้วก็โหมดธรรมดาได้ด้วยนะครับซึ่ง skin tone ตัวนี้เนี่ยจะแปลกมากนะครับตัว 5G เนี่ยจะแตกต่างจาก Infinix โดยสิ้นเชิงเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย Infinix เขาจะมีความอมเขียวอมเหลืองนะครับแต่ว่าตัวนี้จะมีความอมฟ้านะครับมีความสว่างสดใสมากยิ่งขึ้นประมาณนั้นนะครับส่วนในฝั่งของเจ้าตัว 4G หรือว่า LTE นะครับพูดถึงนิดหน่อยแล้วกัน ตัวนี้เนี่ยสเปคแบตเตอรี่เหมือนกันกับตัวพี่เขาลำโพงเหมือนกันหน้าจอเหมือนกัน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนนะครับก็จะเป็นเรื่องของชิปเซ็ตเพราะตัวนี้เลือกใช้เป็น CPU MediaTek Helio G99 Octa Core นะครับซึ่งตัวนี้จะรองรับเป็น 4G นะในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับการเล่นเกมเนี่ยผมก็ไปลองเล่น ROV มาแล้วก็เกมอื่นๆพอๆกันนะครับลองอัดหน้าจอไปด้วยนะครับเล่นไปด้วยเล่นได้ลื่นมากนะครับตอนอัดหน้าจอเนี่ย frame rate หล่นสุดนะจะอยู่ประมาณ 58 เฟรมนะครับเล่นไปก็สามารถเก็บ rank ได้นะครับรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอาการกระตุกเลยให้ผมเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะเข้า fight ใหญ่จังหวะจบบ้านจังหวะขึ้นบ้านหรือว่าช็อตสำคัญต่างๆเนี่ย frame rate แทบจะไม่ตกเลยนะครับก็คือสามารถอัดเล่นเกมได้นะครับอัดหน้าจอไปด้วยเล่นเกมไปด้วยส สบายๆหายห่วงนะครับส่วนเรื่องของกล้องเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปเพราะว่าตัว main หลักของเขาเนี่ยจะให้ความละเอียดมาเป็น 64 ล้านพิกเซลนะครับและที่แตกต่างเลยนะก็คือเรื่องของ skin tone ผมรู้สึกว่าทั้ง 2 รุ่นนี้ skin tone กล้องมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับในฝั่งของตัว 4G เนี่ยจะมีความอมเหลืองแล้วก็ AI ของเขาก็ยังมีความช่วยในเรื่องของ boost สี boost แสงต่างๆแล้วก็เรื่องของเงาอาจจะมีการเพิ่มเติมเข้ามาประมาณหนึ่งเลยนะครับแล้วก็การถ่ายวิดีโอทำได้ดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าเรื่องของ skin tone เนี่ยต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเรื่องของวิดีโอนะครับในฝั่งของตัว 4G หรือ LTE ตัวนี้นะครับความอมเหลืองก็ยังจะมีเห็นได้ชัดดูได้จากพื้นนะครับส่วนตัว 5G ตัวนี้จะมีความสว่างแล้วก็มีความสีซีดนิดนึงจะทำให้มันต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับในเรื่องของกล้องส่วนความละเอียดก็แน่นอนนะครับไฟล์ 64 ล้านพิกเซลอาจจะมีไฟล์เล็กกว่าแต่ว่าในเรื่องของการเก็บรายละเอียดต่างๆก็ยังทำได้ดีพอๆกันนะครับถามว่าส่วนตัวผมชอบแบบไหนมากกว่านะครับผมชอบตัว 5G มากกว่านะรู้สึกว่าไม่ได้ชอบโทนอมเหลืองมากขนาดนั้นนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะพูดมาถึงตรงนี้นะครับหลายคนอาจรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วราคามันเท่าไหร่กันนะครับต้องแจ้งอย่างนี้ว่าเจ้าตัว Infinix Note 30 series ทั้งคู่นะครับเป็นมือถือที่เล่นเกมตอบโจทย์คนที่ชอบเล่นเกมในเรทราคาไม่เกิน 8,000 บาทเริ่มต้นจากเจ้าตัว 5G ก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมานะครับเป็นความจุ RAM 8 GB นะครับ Storage 128 เป็นรุ่นเริ่มต้นแต่คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่ามันสามารถ extended RAM หรือว่าเพิ่ม RAM ได้อีก8 GB นะครับซึ่งเราสามารถเข้าไปกดด้วยตัวเองได้เลยสามารถเพิ่มเป็น3 GB ก็ได้เพิ่มเป็น5 GB หรือเพิ่มเป็น8 GB ก็ได้นะครับพอเพิ่ม RAM แล้วเราก็ restart รอบหนึ่งนะครับซึ่ง RAM ตัวนี้จะเป็นเหมือน RAM เสมือนทำให้เราสามารถเล่นเกมได้ลื่นขึ้นสามารถทำได้ทั้ง2ตัวเลยนะไม่ใช่แค่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับมาต่อที่ราคานะครับในฝั่งของเจ้าตัว 5G นะครับตัวนี้รุ่นเริ่มต้นจะเป็น RAM 8 Storage 128 นะครับราคาเปิดตัวมาที่ 7,499 บาทนะครับสำหรับราคานี้แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นหากคุณผู้ชมนะครับซื้อภายในวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2566 นี้คุณผู้ชมสามารถซื้อความจุนี้ได้ในราคาที่ 6,999 บาทเท่านั้นครับโอ้โห จากมือถือราคาไม่เกิน 8,000 เป็นมือถือราคาไม่เกิน 7,000 บาท ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมซื้อทันนะ เพราะว่ามันจะเป็นช่วง flash sale ภายใน 3 วันแรกเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกความจุหนึ่งก็มีเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น RAM 8 GB นะครับ สามารถเพิ่ม RAM ได้ด้วยนะ แล้วก็เป็น storage 256 GB นะครับ ราคาเปิดตัว 7,999 บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมซื้อภายใน 3 วันที่ผมกล่าวมานะครับ จะสามารถซื้อได้ในราคา 7,499 บาท นั่นเองนะฮะ ส่วนตัวที่เป็น 4G นะครับ ตัวนี้รุ่น RAM 8 GB storage 128 เพิ่ม RAM ได้เหมือนกันนะครับ ราคาเปิดตัวมาที่ 5,999 บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมซื้อภายใน 3 วันที่ผมกล่าวมานะครับ เหลือเพียง 5,499 บาท ส่วนอีกความจุหนึ่งนะครับก็จะเป็น RAM 8 storage 256 นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 6,599 บาท ถ้าซื้อทันในช่วงนั้นจะเหลือที่ 6,399 บาท นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ เนื่องจากว่า Infinix เนี่ยเขาใจใหญ่นะครับ จัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับเขาเนี่ยยังคงแถมนะครับกระเป๋าสะพายข้างจาก Infinix ไปด้วยนะครับ แต่ว่ายังว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ใครซื้อทันก็จะได้ไปนะเกือบลืมบอกไปนะครับว่ารุ่นนี้นะครับทั้งคู่เนี่ยเป็นการ collab กันระหว่าง Infinix กับ ROV ใช่ไหมดังนั้นเขาก็จะมี Wallpaper นะครับแล้วก็ UI นะครับแบบ Limited Edition ของทาง ROV เนี่ยมาให้ในตัวเครื่องพร้อมเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Infinix Note 30 Series คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือซีรีส์นี้ชอบรุ่นไหนมากกว่ากันชอบจุดไหนอะไรยังไง คอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย ก่อนจากกันคลิปวันนี้ครับ อยากจะฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดต และฝากคุณผู้ชมไปติดตามช่องทางอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter หรือจะเป็น TikTok ก็ตามนะครับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมดรีมแล้วก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนละกัน